เพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้สี่มุม โยมโฟกัสไปที่ลมหายใจ จะเป็นกายานุปัสสนา และทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะพระศาสดาอธิบายเองเลยว่า รู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงค์บริบูรณ์ยังไงวิมุตติเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น เป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ เห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหม แล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์ แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกำลังรู้ลมนี้เป็นจิตตานุปัสสนา พระองค์ใช้บทพยัญชนะว่าเราไม่กล่าว นะ อานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะ